สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมพามาชมต้นไม้ที่ปลูกในกระถางนะคะ ฤดูร้อนแบบนี้นะคะต้นไม้เหี่ยวโทรมมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นบอนสีนะคะที่เลี้ยงเอาไว้นะคะอันนี้เป็นช้างเผือกใบบัว อยู่ในกระถางนะคะต้องเอาไว้ในร่มนะคะ นี่นะคะเขาถึงจะไม่เหี่ยวเท่าไหร่นะคะตอนนี้แม่ไหมก็ย้ายมาไว้ไม่ค่อยโดนแดดนะคะตรงนี้ แต่เขาก็ได้รับแสงอยู่ค่ะ
ในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะคะ
ต้นไม้ที่อยู่ในกระถางนะคะ รดน้ำยังไงนะคะเขาก็เหี่ยวอยู่ดีค่ะ แม่ไหมจะรดน้ำเช้าเย็นเลยนะคะพอตอนเย็นเนี่ยพอเรารดไปได้สักครึ่งชั่วโมงเนี่ยต้นไม้เหี่ยวๆเขาก็จะเริ่มสดชื่นขึ้นนะคะวันนี้นะคะตัวแม่ไหมก็มีเคล็ดลับดีๆเคล็ดลับง่ายๆนะคะที่ทำให้ต้นไม้ของเราในช่วงฤดูร้อนนี้นะคะมีความสดชื่นมากๆเลยนะคะ
แต่สำหรับ
เป็นเคล็ดลับแบบง่ายๆที่แม่ไหมใช้ทำอยู่เป็นประจำนะคะ ดอกกุหลาบนะคะก็กำลังสวยเลยค่ะ บางต้นก็เริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะคะอันนี้เป็นต้นพริกนะคะต้นพริกนี่แม่ไหมปลูกไว้แบบ โดนแดดช่วงบ่ายนี้แบบเต็มๆเลยนะคะ แต่เขาก็ยังสามารถสดชื่นขึ้นมาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูเคล็ดลับง่ายๆที่จะทำกันในวันนี้ค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะก็มีน้ำเปล่าห้าลิตรค่ะแล้วก็ผงชูรสนะคะช่วยเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะยี่ห้อใดก็ได้มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะช่วยทำให้ต้นไม้ของเราสดชื่นค่ะน้ำห้าลิตรแม่ไหมจะใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปสองฝาค่ะและจะตามด้วย ผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็กวนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะตักใส่บัวนะคะเพื่อจะได้ไปรดต้นไม้ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นต้นพริกต้นไม้ดอกไม้ประดับนะคะสามารถรดพืชผักได้ค่ะ สูตรนี้ดีมากๆเลยนะคะต้นไม้ช่วงฤดูร้อนที่เหี่ยวๆนะคะใช้สูตรนี้ไปนะคะเขาจะสดชื่นนะคะแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตทำให้ระบบรากเขาแข็งแรงค่ะ ควรใช้สูตรนี้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพียงเท่านี้นะคะ ต้นไม้ของเราก็จะสดชื่นนะคะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ